ตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกกดดันด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ซีรีส์มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ภาพยนตร์มันต้องแบบว่าเล่นชัดเล่นละเอียดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
อย่างตัวนวนิยายเองก็มีคนอ่านเยอะด้วยเรื่องนี้
ใช่
ใช่ครับก็แฟนๆแฟนๆของพวกเราก็ไปตามอ่านเหมือนกันครับแล้วแฟนๆก็ตอนแรกก็บอกว่าอยากให้หนูกับเฮียมาเล่นจังในวันนี้ก็ได้เล่นแล้วครับก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามหนูกับเฮียก็ รู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆสำหรับผมเลยครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็แนวอีกครับแนวค่อนข้างออกแบบสยองขวัญซึ่งก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับน่าจะยากพอสมควรเลย
มากมากมากๆใช่ แต่ก็น่าสนใจมากเพราะมันเป็นแบบพีเรียดแบบโรแมนติกสยองขวัญอะไรเงี้ยใช่ครับผม
เรามีความกลัวอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะเวลาเล่นสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นเป็นผีกันทั้งสองคนแล้วตอนนี้
<laughs> แย่งกันเป็นผีแล้ว
<laughs> เราถือว่าเป็นผี แต่ก็น่าสนุกครับผมถามว่า ถ้าจำลองสถานการณ์แล้วเป็นฉากที่ต้องเจอหรือว่าเหตุการณ์ก็ น่าจะได้อารมณ์อยู่นะ
ก็น่าจะกลัว ก็น่าจะกลัวอยู่เหมือนกันครับ
ใช่น่าจะกลัวครับ
นิวนี่เป็นคนที่กลัวอยู่แล้วไหมคะ
ถ้า jump scare ตกใจ
ก็
เออ
ปกติหนังผีอะผมไม่ดูเลยครับโดยเฉพาะที่แบบว่าชอบ
ไป
ไม่ดู
โผล่แห่
ชวนหนู
เลย
ออกมาไม่เลยครับ
ชวนหนูไปสวนสนุกไปแบบว่า
ไปเล่นบ้านผี
บ้าน
บ้านผีสิง
ก็
สิง
ไม่ไป
<laughs> ไม่เล่น <laughs> ไม่ชอบกลัวผี แต่ในชีวิตจริงก็
นึกถึงเหตุการณ์นั้นมากขำ
จะกลัวเวลาที่แบบ เวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไงครับจะกลัว
แบบว่าจินตนาการเองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้ามันไม่มีอะไรมาแบบมากระตุ้นก็จะไม่คิดครับ
แล้วแบบมีเข้าสองเข้าสามจะมีความกลัวไหมคะด้วยบรรยากาศด้วยอะไรอย่างนี้ดูจากภาพโปสเตอร์ก็ดูน่ากลัวแล้วนะ
อ๋อจิตตก
ก็น่าจะกลัวอยู่เหมือนกันครับนี่ตรงนี้ก็มืดๆ <laughs> ไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่มี
แล้วอย่างนี้ปกติเวลาแบบว่ากลัวผีอะแล้วเราทำยังไงให้เราหายกลัว
กลัวผีทำยังไงให้หายกลัว
<laughs> ผมอยากเล่ามันอยู่ดีนึกออกเรื่องหนึ่ง มันมีของเล่นที่มันเป็นแบบ จระเข้ที่มันมีเสียงที่จิ้มจิ้มอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เฮียเคยเล่าน่ากลัวมาก
เคยเล่าให้หนูฟังน่ากลัวมากแล้วแบบ เวลาเปิดมันจะมีเสียงหัวเราะแบบเสียงจระเข้
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แล้วตอนนั้นหลับไปแล้วอ่ะแล้วตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วย
มันเปิดเอง
แต่มันอ้าอยู่ครับผมแต่มันไม่มีเสียงแต่ตกดึกประมาณจำเวลาไม่ได้ช่วงดึกมันก็ร้องแอะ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 แล้วผมเข้าใจแล้วเวลาเราต้องตามหาแล้วเราต้องไป
ว่ามันคืออะไร
จบมันอ่ะ เราก็เดินออกไป แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออเอออะไร <laughs> แต่อันเนี้ยน่ากลัวมากที่เฮียเล่า
น่ากลัวน่ากลัวมากแล้วแบบว่าตอนนั้นขนลุกเลยแบบสู้เลยอะ
แต่หนูนิวยังไม่เคยเจอ
ไม่
สวดครับแผ่เมตตา
<laughs> แต่หนูนิวไม่เคยเจอแบบอะไรเหตุการณ์อะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> แผ่เมตตา
ผมถ้าผมเคยได้ยินเสียงแว่วๆครับแต่ว่า ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเคยแบบได้ยินตั้งแต่เด็กนู้นแต่ก็ไม่มีอะไรครับไม่เคยเจอเลย
ไม่แต่ก็ก่อนเริ่มเล่นเราก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละครับผมไหว้สถานที่อยู่แล้ว
อืม อย่างความพร้อมล่ะคะมาเล่นภาพยนตร์มันต้องแบบเรื่องมันหนักกว่าเล่นซีรีส์
ก็ต้องทำการบ้านหนักมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าน่าจะยากเลยครับ
ใช่ ใช่ก็มีเวิร์กช็อปไปบ้างแล้ว
พร้อม เออ <laughs> เฮียอย่า
ลมลม
ไปอยู่นะ
โลภสิ
โลภโลภ
มันจะ
เฮียอย่าโลภ
โลภอ่ะ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
คว่ำไง
อ่ะของหนูก่อนก็ได้
อ่ะ
อ่ะของหนู
ของหนูก็ชื่อแสงระวีครับหรือว่าเรียกว่าน้องระวีก็ได้ครับก็
แสงระวี น้องระวี
น้องระวี <laughs> น้องระวีก็อายุ21ครับสูงเท่าหนูเลยเป๊ะ173ครับ
เขาเขียนมาเพื่อหนูหรือเปล่าเนี่ยในวันนี้เนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า character นี้ก็มีส่วนที่คล้ายๆหรือว่าตรงกับหนูเยอะเหมือนกันนะครับ character นี้ก็จะเป็นคนที่แบบ ตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาจะเป็นคนไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอโตมาเขาก็จะเริ่มสู้แล้วใครดีมาเขาก็ดีกลับครับแต่ว่าใครร้ายมาเขาก็จะพร้อมที่จะ สู้แล้วก็ร้ายกลับอย่างสาสมเลยครับ
อุ้ย
พี่ซีทำไมดูหน้าเจือนๆนะคะทำไมดูหน้า
น่ากลัวมาก
ถ้า
เจือน
ทำไมดูนะ
แต่ก็รู้จุดจบแล้วสุดท้ายน้องระวีก็รักพี่พระเพลิง
พี่พระเพิงล่ะ character พี่พระเพิงเป็นไง
หรือเปล่า <laughs> พี่พระเพลิงก็อายุ25สูง182ก็เขียนตรงอยู่นะหมายถึงว่าอายุก็ตรงครับผม
คือมันจะเป็นคนอื่นเล่นไม่ได้นอกจากเราสองคนละนะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ <laughs> อายุไม่ตรงอายุไม่ตรงครับผมก็เขาก็จะตอนเด็กๆจะใจดีครับผมแต่โตมาก็จะมีกำแพงครับผมเพราะว่าถูกแบบเลี้ยงแบบตามใจครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะผมมองเขาว่าเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักเดียวมั่นคงครับผมใช่ซึ่งอารมณ์เหมือนมีความขึงเฮียเหมือนกันอ่ะซึ่งแบบเขาเป็นคนเนี้ยบด้วยเรียบร้อยหัวจรดเท้าอะไรเงี้ยครับผมใช่
ครับ
จริง ๆ เรื่องนี้เป็นจานด่วน เราเทคิวให้เต็มที่เลยไหม
วิเทคิวให้เต็มที่ไหมจานด่วน ไม่ด่วนขนาดนั้นทราบมาระยะหนึ่งแล้วครับผมก็มีการเวิร์กช็อปมาบ้างแล้วด้วยครับผมแล้วก็เทคิวให้เต็มที่ไหมเต็มที่แน่นอน
เต็มที่อยู่แล้วครับ
ใช่ อยากเล่นภาพยนตร์มานานมากเคยบอกพี่อ๊อฟว่า อยากเล่นภาพยนตร์เพราะอยากเห็นแบบเราอยู่ในจอใหญ่ที่ใหญ่กว่าโทรทัศน์อะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสเล่นเรื่องนี้
อย่างหลายคนเห็นมันเป็นหนังสยองขวัญความจิ้นความฟินก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นว่ามันจะมีไหมคะเรื่องนี้
คิดว่ามีไหม
มี
มี
มีแหละครับยังไงก็ต้องมีครับถ้าไม่มีนุนิวก็จะเสกให้มีครับ
ใช่
โอเค
หรือว่าเสกให้มีเลยเหรอ
ถึงให้
<laughs> ได้ไหมครับ
มีด้วยตัวเอง
<laughs> ก็คิดว่ามีอยู่แล้วแหละ
หนูจะอิมพอไว้เกินหมดเหรอ
ไม่รู้ ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละก็พี่พระเพลิงกับน้องระวีไงครับ
อ่ะมีครับมี เรารอดูครับผมว่าจะเป็นยังไง
โอเคฝากหน่อยค่ะ
อืม
ครับก็
ให้นุนูฝาก
ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกกึ่งสยองขวัญนะครับก็ชื่อเรื่องว่าดับแสงรวีครับก็ฝากพี่พระเพลิงกับน้องระวีด้วยครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่เลย
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสกับร่วมงานแบบรุ่นใหญ่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากก็จะเก็บประสบการณ์แบบให้มากที่สุดเนาะหนูเนาะก็ฝากด้วยครับดับแสงรวีนะครับฝากเมเจอร์ด้วย